อ่ามานะครับของ member นะของพี่ม่อนนะครับ ไม่เคยเปิดรางวัลสิบเอ็ด win มาก่อนเลยนะเพราะตัวเองยังไปไม่ถึงเลยนะครับสำหรับภาคภาคนี้นะครับอ่ะมาเปิดของคุณดูนะครับเดี๋ยวชิมลางก่อนนะไม่แน่อาจจะได้เปิดของตัวเองในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับนะก็แปดสิบห้าไปก่อนนะครับไปนะครับเหมือนกันเปิดทีละช่องไปนะครับ ปึ๊บ คาวาโยที่ผมก็เพิ่งจะได้มาวันนี้นะคาวาโยนะครับโอ้โห เลือก rate นะพี่ม่อนครับ อ่าเลือกสองเลยนะถ้าเลือกสองวันนี้ก็ Team of the Week หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งดีไหมดีไหมครับหรือว่าเลือก rate หรือยังไงครับเดี๋ยวถามเจ้าของ ไอ ดี ก่อนนะ จัดเลยใช่ไหมโอเคโอเค Team of the Week ดีกว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้นี่ต้องใช้ Team of the Week นะครับมีแบบแปดสิบสามอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมนะครับ อ่ะมาครับ ไป อ่ะสคริปต์บ้างโอ้โหลืม <laughs> ออกแบบออกแบบสคริปต์บ้างนะครับอ่ะ Team of the Week เฮ้ยอันนี้ต้อง rate นะ อันนี้ rate ดีกว่า rate ดีกว่านะครับ อืม แปดสิบแปด พี่มอนบอกจัดเลยนะครับ เราเลือก rate เลยนะครับอันนี้ ตามความเหมาะสมนะพี่ เอาละครับ อันนี้ก็ต้องแบบแจ่มๆเลยนะแชร์มาที่ขวาสุดก่อนครับอืมนะมีแบบทำเสียงนะเบาโทนเสียงด้วยนะครับ <laughs> เอาไป นะครับ ทีละช่องไม่สคริปต์นะอันนี้ครับ โอ้แสงรำไรโรบอสการนี่มันรวมทีมเฮ้ยเอออาราบานะครับนี่ใช้งานได้นะถึงแม้ราคาจะร่วงมาแบบหนึ่งแสนกว่าๆเลยไหมตอนนี้ผมไปดูแบบแวบๆนะครับ โอเคครับอาราบาครับ เนี่ยพี่มอนได้ลอง แบบไงแบบใช่ไหม ตัวใช้งานอีกแล้วนะครับ อาราบานะครับ ไปครับ ถือว่ามีตัวแจ่มมาแล้วนะถึงราคาจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ทีราช่องครับ เฮ้ยกรีซมันครับจบเลยครับแบบนี้ครับโอ้โห กรีซมันนี่ผมทำท่าเลดี้ออตันทำไมวะเนี่ย ซีรุยมิสซูรี่ โอ้โห กรีซมัน อ่าเห็นไหมนะครับอาราบาอยากลองได้ลองอาราบาไม่เพียงพอเลยครับได้เพื่อนจากกรุงมาดริดไปอีกคนหนึ่งครับกรีซมันครับโอ้ จัดไปเดี๋ยวไปดูราคาของกรีซมันกับอาราบาหน่อยสิ <laughs> จบเกมเลย นี่ครับกรีซมันนี่ลงมาก็หนึ่งล้านกว่าๆเองนะตอนนี้นะครับ ตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆนี่แบบ สอง เอ็ม เลยใช่ไหม สอง เอ็ม เกือบ สาม เอ็ม เลยนะครับ เปิดรางวัลฟุตไม่เคยได้ดีเลยเฮ้ยนี่ไงต้องส่งมาที่ผมบ่อยๆแล้วนะครับแบบนี้ <laughs> พูดเป็นเล่นนะครับอาราบาครับอืม อาราบาก็หนึ่งแสนกว่าๆนะครับเอออย่างที่แบบผมไปแอบส่องมานะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบผมก็อยากจะลองเหมือนกันนะครับเอาจริง โอเคครับเก็บไปนะครับ เป็นไงนะครับคือแบบอืมช่ำๆครับลาลิก้าช่ำๆครับ อ่า ก็ไอ้พวกนี้นี่เดี๋ยวมันจะซ้ำบานตะไทย เอาแปดสิบแปดก่อนดีกว่าเนาะนะครับแปดสิบแปดคูณสองนะครับ รางวัลสิบเอ็ดวิโอ้โหไร้แสงไร้ดวงนะครับโอ้โหเมื่อกี้นี่คงจะใช้หมดไปแล้วนะ ร่อนไรเทนนะครับ <laughs> ยังมีหน้าพูดนะไร้แสงไร้ดวงนะ โอ้โห ร่อนไรเทนนะครับกับเรออนนะ เรออน rate แปดสิบเก้าเรออนนี่คือแบบ ถ้าเทียบกับโอเดกาดคนละเรื่องจริงนะโอเดกาดนี่คือแบบ ตัวเอจะชัดนะครับ rate แปดสิบเก้า เอ่อ Team of the Week นี่เราละเว้นนะไม่ต้องนะครับ เอ่อเดี๋ยวให้แบบเจ้าของ ไอ ดี ไปจัดการเอง แปดสิบ ต้องอันนี้ก่อนนะครับแปดสิบ ห้าบวกคูณสิบ มีแสงนะครับมีแสงอันนี้จะเป็นฉากหน้าหรือเปล่า ซี เอ็ม ถ้าเป็นฉากหน้าก็คงจะดีนะแต่ถ้าเป็นหล่อนไปเลยนี่ก็ โอ้โหเป็นหล่อนไปเลยนะครับ แล้วก็มีเซเมนโยนะครับนี่ตัว A นะของทีมสองนะครับฟุตเบิร์ดทีมสองนะ ได้อัพหน้าเลยนะเซเมนโยนะครับ นั่นเลย นี่ครับ <laughs> เซเมนโย โอเคนี่ตัวซ้ำไม่เยอะนะของพี่ม่อนนะครับ โอเค อ่ะปิดท้ายนะครับแปดสิบสองบวกคูณยี่สิบครับแพ็คแพ็คนี้ผมให้ฉายาไว้ว่ามาเพื่อลง เอส บี ซี Store ครับ <laughs> ไปครับ โอ้โหไร้แสงนะครับ ซี เอ็ม อ่ะแฟรงกี้เดยองอย่างน้อยๆก็ rate แปดสิบเจ็ดนะครับเออนะ แปดสิบสองคูณที่สิบเนี่ยผมเคยเปิดได้แบบไงแบบไม่เกินแปดสิบสี่ แบบไงแบบยาวๆเลยนะทั้งแบบสิบกว่าแพ็คเนี่ยนะครับ <laughs> นี่อย่างน้อยถือว่ามันปราณีนะให้หลอดกาโตโตะมาด้วยนะ กับแฟรงกี้เดยอง โหของ แหมของพี่ม่อนนะจบไปตั้งแต่แบบใช่ไหม player pick แล้วนะครับ นะเดี๋ยวให้เจ้าของ ไอ ดี มาจัดการไปเองนะครับขอบคุณ member พี่ม่อนมากๆนะครับผมครับ อ่ะมาครับเป็นของ ไอ ดี ของตัวเองกันบ้าง <laughs> เมื่อกี้ของคนดูนะครับเวลามันไม่แบบเกินแปดนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลงคลิปแล้วยังไงก็ต้องแบบให้เกิดแบบไงแบบเกินแปดนาทีอ่ะนะครับโอเคนะครับไปครับ <laughs> นะ ก็ผมมีอันนี้นะครับ มันมีผสมนะครับกับเอ่อ Division Rivals ด้วยนะครับมีผสมกันเพราะว่า คือแบบคือผมไม่อยากจะมาเปิดแบบเอ่อ Division Rivals เป็นหลักนะครับสัปดาห์นี้เพราะว่าแบบจบแค่ ดี สอง เองก็เลยแบบ <laughs> ผสมกันไปกับไอ้ เอส บี ซี รายวันนะครับแปดสิบคูณไม่ใช่สิแปดสิบสามคูณสิบนะครับ สี่ใบนะครับอืมแต่ทำไมต้องติดขัดด้วยเนี่ย <laughs> สี่ใบโอเคนะครับ ก็ มีอันนี้ด้วยนะครับ Elite Season เนี่ยนะครับ Elite Season สี่ and ห้า Review Pack นะครับอืมนะผสมเหมือนกันนะครับอันนี้ เอ่อนี่มีอันนี้ด้วยนะครับแปดสิบเอ็ดบวกคูณสามสิบนะครับนี่ก็จากเอ่อ Division ไนวัน ดี สองนั่นแหละนะครับของสัปดาห์ล่าสุด โอเคนะครับมาแบบ Mix นะครับ สำหรับการเปิดแพ็คครั้งนี้ ก็เริ่มจาก อันนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามีแค่สองเองนะครับสองไอเทมจัดไป เฮ้ยแบบได้แบบของสัปดาห์ล่าสุดเว้ยเฮ้ยนะครับไม่สิต้องบอกว่าแบบของโปรโมล่าสุด อาร์เจนตินา โอ้โหไรวะเนี่ย แต่เมสซี่มันก็ไม่มีด้วยไงนะครับสำหรับ FUT Birthday เฮ้ยมีอาราบานะครับโอ้โหก็ถือว่าโอเคอยู่อาราบาครับ ตอนนี้ล่วงมาแสนกว่าแล้วนะอาราบาครับโอ้โห โอเคโอเคเพราะว่าแบบไอสัปดาห์เนี้ยนะครับที่ผมแบบ record อยู่เนี่ยนะครับผมจบแปด win นะครับซึ่งไม่ได้ลุ้นตัวที่แบบใช้งานได้เลยสำหรับเอ่อ FUT Birthday นะครับ <laughs> มีแต่พรีแม็กควายนะโอเคครับอาราบาก็อาราบาเว้ย ก็เนี่ยครับหนึ่งแสนต้นๆแล้วนะครับล่วงมาไกลแล้วจากสามแสน แต่อย่างน้อยๆนะมันยังปราณีนะครับมันยังปราณีพอมีตัวแบบใช้งานได้บ้างนะครับ <laughs> โอเคโอเคอาราบานะครับ ก็ ที่เหลือผมพอจะเคลียร์มาบ้างแล้วนะครับ เอ่ออันนี้ก่อน อืม อันนี้ก่อนดีกว่านะครับแปดสิบสามคูณสิบเอออันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยปิดท้ายนะครับสำหรับแปดสิบเอ็ดบวกคูณสามสิบครับ แอเดซอนใช่หรือเปล่านะครับถ้าเป็นอาริซอนก็ดีนะอาริซอนนะอาริซอนนะครับโอ้โหตามคำสั่งนะครับ โอเคนะครับแปดสิบเก้านะครับเพราะถ้าเป็นเอ่อแอเดซอนนี่มันแปดสิบแปดนะครับ อาริซอนอาริซอน นี่ต้องบอกว่าเป็น rate ที่แบบผมถูกโฉลกมากเลยนะแต่แบบพอมาเป็นภาคยี่สิบห้าเนี่ยโอ้กว่าพี่แกจะออกนะครับคือถึงตอนนั้นเนี่ยผมใช้กูตัวมาก็แบบโอ้โหเป็น สองสามร้อยกว่าแมตช์แล้วนะ อันที่จริงอยากได้พี่แกก่อนนะเพราะว่าเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับลิงก์ง่ายกว่าช่วงต้นภาคนะครับ แต่คือมันไม่เกิดขึ้นไงนะครับอย่างที่บอก เพิ่งเอามาได้เอาตอนที่แบบโอ้โหมัน คือเราไม่ต้องการขนาดนั้นแล้วนะครับ โอเคสลับไป คือถ้าเปิดแปดสิบเอ็ดเอ่อคูณสามสิบก่อนใช่ไหมนะครับมันจะเขาเรียกว่าแบบสลับไปที่ transfer นะครับ ตัวซ้ำแบบแบบแบบชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวขายได้แต่แบบอันเนี้ยนะครับมันเป็น untrade สำหรับแปดสิบสามคูณสิบนะครับอืม มันจะเป็น untrade แล้วก็มันมีแค่บางตัวเองใช่ไหมที่แบบเราสลับได้อะไรเงี้ยนะครับ โอนาน่าโอเคครับ เนี่ยมันประมวลไม่ถูกแล้วเนี่ยว่าแบบเออไอตัวไหนที่แบบเรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อืมนะ <laughs> ปังปีหน้าจริงๆ คือแบบถ้าเราเปิดมาเนี่ยมันต้องประมวลออกเลยใช่ไหมว่าเออแบบตัวไหนที่แบบมัน ยังไง คือแบบเรามีใน เอส บี ซี Store อยู่แล้วหรือว่ามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ Team of the Week Team of the Week สัปดาห์นี้ที่ผมเปิดแพ็คก็มีเอ่อเมสซี่ด้วยนะเมสซี่เป็นตัวชูโรงด้วยนะครับ ซอมเมอร์เป็นฉากหน้านะครับ แล้วก็เป็นกูราซี่นะครับแปดสิบหกนะ skip ไปครับ ไปดูไส้ในกันว่าจะมี Team of the Week อีกไหม อืมฮึแปดสิบห้า up นะครับสำหรับ Team of the Week หลังๆมานี้ อืม นะครับ ไม่มีแบบ แปดสิบสาม แปดสิบสอง อะไรอย่างนี้แล้วนะ สำหรับเดนนี่โอนโมพาลเมอร์ มากินยอส ซอมเมอร์ โอเค ซอมเมอร์หน้าตาอย่างกับแบบ <laughs> เอ่อ ตัวละครหนึ่งใน The White Lotus เลยนะครับ <laughs> มองไปมองมานะ อืม นะครับ เอ่อ อ่ะ ต่อนะครับ แปดสิบสามคูณสิบ เหลือสองใบ โอ้โห ทองอาราม ซี บี อิตาลี ถ้าเป็นบาสโตนี่ก็ดีอยู่นะครับ แปดสิบเจ็ด แต่มันจะเป็น อาบาสโตนี่ บาสโตนี่ มีโอบรักมาด้วยนะ ก็โอเคนะครับ คือนี่แหละที่แบบไม่ได้แบบการ์ด promo อะไรเงี้ย ขอให้แบบ rate สูงแบบเนี้ย ผมโอเคมาก เพราะตอนนี้เรามีแบบ เอส บี ซี แบบใหญ่ๆเยอะมากนะ แบบมีตูเร่บ้าง มีแบบยังไงอะโรนัลโดบ้างใช่ไหมนะครับ สลับไปสลับไป โอ้โห นู่นนู่นแป๊บแป๊บนะครับ แปดสิบห้าตัวแล้วนะครับ แปดสิบห้าทับหนึ่งร้อย ก็ขยันเคลียร์ทุกวันแหละนะครับ แต่คือที่ไม่ยอมคลิก quick sell นะบางตัวเพราะมันมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์กับ เอส บี ซี รายวัน เพราะฉะนั้นก็ใช่ไหมนะครับ แบบไงแบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เนี่ยไอสปาร์ต้าเรามีอยู่แล้วนะครับ เออเรามีอยู่แล้วแล้วมันไปขึ้นตัวที่แบบไงแบบเรายังไม่มีนะครับเออไม่มีได้ไงก่อนนะ ผมซ้ำสองสามตัวนู่นนะครับ ในเอ่อ transfer นะครับ <laughs> transfer นี่สปาร์ต้านี่เป็นตัวเอเลยนะครับ อืม อ่ะผมก็วางแผนถูกนะ ผมมาเปิด แปดสิบสามคูณสิบก่อนนะครับ เพราะถ้าเปิดอันนู้นไปก่อนเนี่ย บางทีอันนี้นี่คือแบบซ้ำแบบกระจายนะเนี่ยนะครับ ไปครับ แปดสามคูณสิบ อืม ไร้แสงนะครับ อย่างที่บอกครับ อย่างน้อยๆมันก็มีแบบอาราบามาให้แบบว้าวใช่ไหมนะครับ <laughs> นี่ถ้าไม่มีอาราบาเดี๋ยวผมว่าน่าจะปังปีหน้าแน่ๆนะครับ เพราะว่าไอ้แปดสิบ นี้ เอามาเก็บไลน์นะครับเพราะไอ้แปดสิบเอ็ดบวกคูณสามสิบเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงนี่นี่นี่ ไอ้รูเบนเดียเนี่ยนะช่วงทีมหนึ่งผมภาวนาอย่างแรงกล้าว่าแบบเออมันต้องโผล่บ้างแหละเพราะว่าเนี่ยเวลาเปิดแพ็คดองอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นตัวเอที่แบบออกบ่อยมากแต่มันไม่เคย <laughs> ปรากฏเลยช่วงทีมหนึ่งนะครับ เออนะรูเบนดีอาร์สนะครับเบรเซอร์โอเค แปดสิบหก อ่ะถือว่าวางแผนถูกอยู่นะครับ อันเวส ดาซอบารอนโอเค ไปเก็บไป ถือว่าวางแผนได้ถูกต้องนะครับ เหลืออีกหนึ่งนะครับ อันนี้ขายได้ถ้าแบบแบบเจอตัวที่แบบเป้งๆเข้านะโอ้โหรวยนะครับรวยเละรวยเละ เก็บไปครับ พูดไปพูดมาก็เพ้ออีกแล้วนะ <laughs> เพ้อไปเรื่อยนะครับ ไปครับ สิบเอ็ดบวกคูณสามสิบเฮ้ยมีแสงเป็นเบื้องต้นแต่อันนี้ดูจะเป็น ซี บี บราซิลมาควินยอสนะครับรับฉากหน้ามาก่อน มาควินยอส รับฉากหน้ามาก่อน เซเมนโยครับ <laughs> ไอเราคิดว่าเออถ้าแบบสาย ซี บี ด้วยกันก็น่าจะเป็นแบบอ่ะฟานไดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซเมนโยครับจบครับโอ้โห มึงเปิดตัวด้วย ซี บี มึงก็ต้องพาแบบเพื่อนแบบเซนเตอร์แบ็กมาด้วยกันใช่ไหมนะครับสำหรับบากินยอนนะครับมึงพาเซเมนโยตัวรุกมาทำไม <sighs> นะครับอืมก็นะอย่างที่รู้กันนะครับ โอเคครับ